Hello students, how are you today? Today I'm going to talk about first aid ปฐมพยาบาล ครับสำหรับบทเรียนนี้ก็จะเป็นเรื่องการปฐมพยาบาลอ่าซึ่งบทเรียนที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนทั้งเรื่องอาการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลกัน ว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบง่ายๆเนี่ยเราสามารถทำอย่างไรได้บ้าง เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะครับอ่ะประโยคคำถามที่เราใช้ในเรื่องอาการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุเนี่ยเราใช้ What's the matter? What happened? Are you okay? เป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นคุณโอเคไหมอะไรแบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคสนทนาเนาะ What's the matter? I had an accident. ฉันประสบอุบัติเหตุ I cut my finger. ฉันทำมีดบาดนิ้วตัวเอง นี่จะเป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วเนาะเกี่ยวกับอุบัติเหตุ โอเค ในบทเรียนของเราวันนี้ก็จะเป็นการปฐมพยาบาล Are you ready? Here we go. โอเค คำแรกที่คุณครูจะให้ในวันนี้อ่ะคำกริยาของเราคือคำว่า stop แปลว่าห้ามหรือแปลว่าหยุด the bleeding คำว่า bleeding แปลว่าเลือดออก stop the bleeding ก็คือห้ามเลือด วิธีการก็คือเราจะใช้ผ้าหนาๆเนี่ยกดลงไปที่แผลเพื่อให้เลือดหยุดไหลนั่นเอง ต่อมา clean the wound clean คือทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ล้างน้ำล้างแอลกอฮอล์เช็ดแผล หรือจะเป็นการใช้ยาต่างๆนั่นเองทำให้แผลของเราเนี่ยไม่ติดเชื้อนั่นเองคุณครูใช้คำเดียวง่ายๆว่า clean ไปเลย ส่วนคำว่าแผลก็คือ wound wound clean the wound ต่อมา cool the skin cool the skin cool คือทำให้เย็นนั่นเอง อ่า คือทำให้เย็น the skin ก็คือผิวหนัง อ่า อาจจะเป็นผิวหนังที่เราโดนน้ำร้อนลวกมา หรือว่าโดนความร้อนจากสิ่งของเนาะ เราก็ใช้ cool the skin ทำให้ผิวหนังเนี่ยเย็นขึ้น โดยใช้น้ำที่มีอุณหภูมิต่ำก็คือน้ำเย็นนั่นเอง เราจะไม่ใช่เทรอบเดียวแล้วให้มันเย็นเลย แต่ว่าเราจะให้มันไหลผ่านผิวหนังของเราไปอย่างน้อย สิบ นาทีเลย อ่า เช่นเราไปโดนกระทะมา อ่า กระทะร้อนๆ ไปจับโดนกระทะหรือว่าโดนเตารีดมา แล้วก็เอาน้ำเย็นไหลผ่านบริเวณนั้น เป็นการ cool the skin ต่อมา apply the cold compress เราใช้คำกริยาก็คือ apply เนาะคำนี้มีหลายความหมายมาก แต่ในที่นี้คือการนำมาแปะและประคบอะไรอย่างนี้ The cold อ่าแน่นอน cold ก็คือเย็นมากๆเนาะ compress ก็คือผ้าประคบอ่ะหรือจะเป็นสิ่งที่เอามาไว้ใช้ประคบนั่นเอง เพราะฉะนั้น apply the cold compress ก็คือการประคบเย็นนั่นเองอ่าสังเกตเราอาจจะใช้ ice pack ก็ได้ หรือ cold pack แบบนี้ก็ได้ ต่อมาเมื่อมีการประคบเย็นแล้วก็ต้องมีการประคบร้อนเนาะ ก็จะใช้เหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยน cold เป็น hot apply the hot compress ใช้การประคบร้อนนั่นเอง ซึ่งสองอันนี้มีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเนาะว่าต่างกันยังไง ต่อมา splint splint จะแปลว่าเฝือกนั่นเองอ่าถ้าเกิดเราใช้เป็นคำกริยาก็คือการดามส่วนที่หัก โอเค การดามส่วนที่หักไม่ให้มันขยับนั่นเอง เพราะว่าเมื่อเรามีส่วนที่หักเนี่ย ถ้าเราไปยิ่งไปขยับมันเนี่ย โอกาสที่ส่วนที่หักเนี่ยจะไปตัดเส้นเลือด ไปตัดเส้นเอ็นหรืออะไรเงี้ยจะยิ่งมีสูงทำให้บาดเจ็บหนักขึ้นไปอีกนั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่าในแต่ละบาดแผลเนี่ยเราจะใช้วิธีการปฐมพยาบาลยังไง อันแรก first aid a cut ปฐมพยาบาล บาดแผลอ่าแผลที่เป็นการตัดการบาดด้วยของมีคม เราจะใช้ประโยคที่เราเรียนไปแล้วเนาะ แล้วก็มารวมกับคำนี้ you have to อ่าก็คือคุณ have to ก็คือต้องนั่นเอง คุณต้องทำอะไร stop the bleeding you have to stop the bleeding คุณต้องห้ามเลือดก่อน ไม่ให้เลือดมันพุ่งออกมา ถ้าเกิดเป็นตัดถูกเส้นเลือดที่เลือดไหลออกมาอย่างรวดเร็ว อ่า เราก็ต้องห้ามเลือดก่อน โอเค ต่อมา you have to clean the wound you have to clean the wound คุณต้องทำความสะอาดแผล อาจจะใช้น้ำสะอาด ใช้แอลกอฮอล์เช็ดบาดแผล เช็ดเลือดออก อาจจะมีการใช้ยาที่ป้องกันการติดเชื้อเหล่านี้นั่นเอง ต่อมาเป็น burn and scald ก็คือการถูกไฟหรือว่าการถูกน้ำร้อนลวกนั่นเอง You have to cool the skin. You have to cool the skin. แน่นอน cool the skin ก็คือทำให้ผิวหนังหรือส่วนที่เบิร์นเนี่ยให้มันเย็นลงโดยการใช้น้ำเย็นนั่นเอง ไหลผ่านอย่างที่บอกเนาะอย่างน้อย สิบ นาที Abrasion แผลถลอกนั่นเอง แน่นอนว่าพวกเราน่าจะเป็นกันบ่อยเนาะ เกิดจากการหกล้ม เกิดอุบัติเหตุจากยานพาหนะของเราเนาะ ก็จะเป็นแผลถลอกนั่นเอง โอเค วิธีปฐมพยาบาลก็คือ you have to clean the wound อ่า แน่นอนส่วนใหญ่เมื่อเราเกิดบาดแผลเนี่ย เราจะต้องทำความสะอาดกันก่อนอยู่แล้วเนาะ เราก็จะเจออันนี้บ่อยมาก clean the wound คือทำความสะอาดแผลนั่นเอง แต่วิธีการทำความสะอาดก็อาจจะต่างกันเนาะ อย่างเมื่อกี้นี้เราอาจจะใช้น้ำสะอาดธรรมดา แต่บางทีเราอาจจะต้องใช้น้ำสบู่อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วแต่บางกรณีนั่นเอง โอเค ต่อมา bruise หรือแผลฟกช้ำนั่นเอง อ่า ฟกช้ำเกิดจากอะไร เกิดจากการกระแทก เกิดจากการชน เกิดจากการหกล้มอะไรแบบนี้ ดูจากรูปภาพเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไปตีถูกมันเนาะ อันนี้ก็จะล้มกระแทกลงไป อันนี้ก็ไปเตะถูก อันนี้ก็อาจจะโดนมาเงกมานั่นเอง อ่ะ อันนี้อาจจะเดินชนหรือว่าอาจจะล้มก็ได้ อ่า ก็จะเกิดแผลฟกช้ำ การปฐมพยาบาลเนี่ย อันนี้จะมีความพิเศษกว่าอันอื่นนิดนึงเนาะ You have to apply the cold compress. คุณต้องใช้การประคบเย็น อันดับแรกการที่เราเกิดการปะทะขึ้นไม่ว่าจะเป็นเล่นกีฬาหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันปกติเนี่ย เราไปกระแทกถูกอะไรแรงๆเนี่ย ในส่วนส่วนนั้นจะเกิดอาการปวด เมื่อปวดผิวหนังหรือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะบาดเจ็บ เมื่อเราบาดเจ็บกล้ามเนื้อเนี่ย สิ่งที่เราควรทำเป็นอันดับแรกก็คือการประคบเย็นนั่นเอง เพื่อเป็นการทำให้เส้นเลือดเนี่ยหดตัว ทำให้เลือดเนี่ยออกน้อยในกรณีถ้าเราเป็นแผลเนาะ แล้วก็มีการดูดซึมน้ำกลับเข้าหลอดเลือดช่วยให้ยุบและก็หายบวมนั่นเอง ง่ายๆก็คือเราประคบเพื่อไม่ให้มันบวมและอักเสบนั่นเอง อ่า และก็เป็นการลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและก็ส่วนต่างๆด้วย แต่เราก็ต้องระวังด้วยเราอย่านำน้ำแข็งเนี่ยไปประคบโดยตรงเนาะ เพราะว่าน้ำแข็งโดยตรงเนี่ยมันจะทำให้ผิวหนังเราบาดเจ็บได้ ต่อมาเมื่อเราประคบเย็นไปแล้ว อ่า อันนี้เป็นข้อที่เราต้องจดจำเลย เมื่อเราประคบเย็นแล้วใช่ไหมในขณะที่หลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุทันทีเลย เราประคบเย็น และหลังจากที่เราประคบเย็นในวันนี้ไปเนี่ย เราอาจจะประคบต่อเนื่อง ค่อยๆประคบไปเรื่อยๆ ให้อาการมันทรงตัวเนาะ อาจจะมีทายาหรืออะไรอย่างนี้ไปด้วย และเมื่อผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ อย่างน้อยก็คือ หนึ่ง วันนั่นเอง เราอาจจะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นประคบร้อนแทน You have to apply the hot compress เพื่อช่วยให้เส้นเลือดเนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ซ่อมแซมการบาดเจ็บดีขึ้น แล้วก็บรรเทาอาการปวด อ่า เราอย่าไปสลับมั่วเอาประคบร้อนก่อนแล้วค่อยไปประคบเย็นหรือสลับกันอะไรอย่างนี้ มันก็จะทำให้ร่างกายเราบาดเจ็บกว่าเดิมเนาะ โดยเฉพาะถ้าเป็นนักกีฬามันก็จะไม่หายสักทีนั่นเอง You have to apply the hot compress คุณต้องใช้การประคบร้อน โอเค ต่อมาอันนี้จะเป็นอาการที่รุนแรงขึ้นเนาะ เราเรียกว่า bone fracture ก็คือกระดูกหักนั่นเอง โอเค สิ่งที่เราต้องทำเหมือนกันกับการถูกกระแทก ถูกชน หรืออุบัติเหตุก็คือการประคบเย็น You have to apply the cold compress คุณต้องใช้การประคบเย็น อ่า ต่อมาเมื่อเราประคบเย็นเราก็อาจจะไปพบแพทย์หรือถ้าเราต้องการเคลื่อนย้ายเนี่ย เราเคลื่อนย้ายเองไม่ได้เนาะ เราไม่ต้องการให้ร่างกายเนี่ยขยับ หรือส่วนที่หักเนี่ยขยับ เราจึงจะต้องทำการ splint ก็คือเข้าเฝือกนั่นเอง You have to splint คุณต้องเข้าเฝือกหรือดามส่วนที่หักก่อนเนาะ เพื่อเป็นการเคลื่อนย้ายโดยไม่ให้มันขยับนั่นเอง โอเค และในกรณีสุดท้ายถ้าเราปฐมพยาบาลหมดแล้ว และอาการค่อนข้างจะรุนแรง เราก็จะต้อง You have to call the ambulance. You have to call the ambulance. อ่า คำนี้ ambulance หรือ ambulance ก็ได้เนาะ ถ้าจะเอาให้ง่ายก็ควรพูดคำว่า ambulance จะพูดง่ายกว่า ถ้าเป็น ambulance อันนี้จะพูดยากนิดนึงเนาะ โอเค และการโทรเรียกรถพยาบาลเราก็โทรไปที่หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า นั่นเอง โอเค that's all for today. Thanks for watching. Bye bye.